โหลเช็คเช็ค one two โอเค สวัสดีครับผมคุณกำลังอยู่กับ BEAU Marrakkid วันนี้ผมก็จะมาสอนร้องคอรัสนะครับ เพลงมันคือความรักนะครับ จะไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะให้ฟังเลยนะครับว่าเพลงมันเป็นยังไง
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการร้องคอรัสนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่ลายประสานแค่ลายเดียวนะครับอ่ะคราวนี้วิธีการเนี่ยมันคืออย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่คลิป EP เก่าๆนะครับว่าการร้องคอรัสนะครับ มันก็คือการคิด ลายประสานจากคอร์ดเท่านั้นนะครับ ก็คือการร้องยังไงก็ได้ให้มันลงคอร์ดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณ fix ได้ว่ามันเป็นคู่ 3 หรือคู่ 5 คู่ 6 อะไรประมาณเนี้ยครับ ถ้าคุณร้องมันจนชินแล้ว คุณก็อาจจะคิดลายประสานเองได้ มันก็เกิดจากความชินนั่นแหละ มันก็เกิดจากความที่คุณร้องบ่อยๆ หรือฟังบ่อยๆ นั่นเองนะครับ แต่สำหรับวิธีของผมเนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าให้คุณฟังคอร์ดเยอะๆ ฟังทางคอร์ดเยอะๆว่ามันเป็นยังไง แล้วคุณร้องให้มันลงกับคอร์ดเท่านั้นเองนะครับ arrange อันเนี้ยนะครับ ก็คือผมแบบ แอบเปลี่ยนคอร์ดนิดนึงนะครับ แอบแบบว่า reharmonize นะครับ ก็คือแบบเปลี่ยนทางคอร์ดมันนิดหน่อย เสียงลายคอรัสมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ลายแรกเนี่ย เดี๋ยวมาดูช่วงแรกเนี่ยมันจะ ร้องยังไง
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ
นะครับ ก็คือจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับนะครับ ก็คือให้คุณคิดขึ้นไปสูงกว่า จะให้ เธอจนกว่าเธอจะรับ มันจะไปตกด้วย โน้ตอะไร อ่ะ เพลงนี้ที่ผมคิดไว้มันก็คือคีย์ A flat กว่าเธอจะรับนะครับ ก็คือ เธอจะรับอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้มันก็ไปตกที่ตัว C ใช่ไหมเธอจะรับ เธอจะรับ เนี่ยก็คือก็จะเป็น เธอจะรับมันก็จะเป็นตกคู่3นะครับ จะให้เธอจนนะครับแต่คุณต้องขึ้นสูงหน่อยเพราะว่าโน้ตตัวแรกมันขึ้นสูงอยู่แล้วผมขึ้นตัวนี้ครับจะให้ เธอจนกว่า จะให้เธอจนกว่า ก็โน้ตตัวแรกก็เป็นให้ สังเกตได้ว่าโน้ตที่คุณเห็นนะครับลายที่คุณเห็น B flat A flat นะครับคือคู่4นะครับ ก็คือ มันก็เหมือนกันที่ผมบอกก็คือมันต้องลงคอร์ดใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบคู่3อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับมันจะ แหม่งไปมันจะแปลกๆไปนะครับจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับฟังใหม่
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอก
ต่อไปครับ
เธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เดี๋ยวฟังใหม่ฟังก่อนนะ
เธอจะรับบอกรักเธอจน
คราวนี้เสียงที่ผมใช้ก็คือบอกรักเธอจนกว่า เหมือนเดิม บอกรักเธอจนกว่า ตัวนี้นะครับ บอกรักเธอจนกว่า เธอนั้นจะยอมเธอนั้นจะยอมนะครับตามไม่ทันนะครับก็คือถ้าไม่ทันก็กอกลับไปใหม่ได้
บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
ต่อไปครับ
เธอคือความสุขของฉัน
คราวนี้คำว่าเธอคือความนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปคอรัสก็ได้มันก็ต้องร้องดับไปเลยนะครับเพื่อให้โน้ตลายหลักมันสำคัญบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปคอรัสตลอดเวลา
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับคอร์ดตรงนี้หรือลายประสานตรงนี้มันจะแหม่งๆนิดนึงนะครับมันเป็นเพราะว่าผมไปเปลี่ยนทางคอร์ดมันผมก็เลยต้องเปลี่ยนทางคอรัสนั่นแหละ เพื่อให้มันเข้านะครับให้มันเข้ากับลายประสานนะครับ
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมัน
ตรงนี้นะครับเธอคือความสุขของฉันจริงๆแล้วตรงเนี้ยผมคิดเห็นว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องคอรัสก็ได้นะ เธอคือความสุขของฉันเนี่ย
เธอคือความสุขของฉัน
มันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอ
ก็คือคำว่าความสุขของฉันคุณก็ควรที่จะแบบ ร้องดับไปเลยก็น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเธอไม่รับมัน
ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะกวนร้องมันจะไปกวนลายร้องนะครับ ผมคิดว่าถ้าร้องได้คอรัสได้แต่ให้มันเบาๆจะดีกว่า เพราะว่าผมว่าเมโลดี้ตรงเนี้ย ถ้าเธอไม่รับมันเนี่ย ผมว่า มันเพราะอยู่แล้ว มันเป็นเมโลดี้ที่แบบ มันควรที่จะเด่นอะ
ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
แต่ถ้าอยากคอรัสให้มัน full ก็ได้ครับ ก็คือต้องคิดลายหน่อย
ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ถ้าเธอไม่รับมัน ก็จะเป็นอย่างนี้
ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
มันก็จะตกคำว่าอีกครั้งก็อีกกี่ครั้งก็พร้อม มันก็จะตกเป็นโน้ตนี้
ต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
มันก็จะเป็น พร้อมอย่างเงี้ย ครั้งก็พร้อม มันก็ตกโน้ตตัวที่5นะครับ มันเหมือนแบบคอร์ดส่งนะครับ มันก็เป็นโน้ตตัวที่5นะตอนนี้เป็นโน้ตตัวที่5ของสเกล อย่างนี้นะครับ ก็พร้อมอย่างเงี้ยครับให้มันตกโน้ตตัวที่5ประมาณนี้
ให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ต่อไปครับ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องคอรัสก็ได้นะ ก็คือให้คุณตัดไปเลย
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
ผมว่ามันควรที่จะเป็นการดับธรรมดามากกว่า ก็คือแบบร้องดับอะร้องให้มันเป็นลายเดียวกันอะ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
อย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็น
ผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่า แต่ถ้าจะคอรัสก็ได้ครับ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจต่อไปหากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ อารมณ์นี้ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม
โน้ตมันยังสูงอยู่โน้ตลายหลักยังสูงอยู่ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมก็ยังสูงอยู่ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ก็เป็นโน้ตอันนี้ไม่เป็นไรใจฉัน ก็ไม่ยอม ก็ไม่ยอม โอเค
ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ผมคิดว่าคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน เอาแค่คำนี้ก็พอแล้วครับ มันก็ perfect แล้ว
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
โอเค แต่ถ้าอยากให้มัน full ก็จะ
ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ก็จะเป็นเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน อารมณ์นี้นะครับ ก็คือให้ลงกับคอร์ด เดี๋ยวผมจะให้ฟังลายประสานอย่างเดียว
ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
คราวนี้สังเกตดีๆครับไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น คอร์ด minor นะ มันก็ต้องไหลคอร์ดตามให้มันได้ color ของความเป็น minor
ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน อารมณ์นี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับเพลงนี้ เดี๋ยวฟังเต็มๆอีกที
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
โอเคครับ ก็สำหรับเพลงนี้ก็จะเป็นคอรัสที่เป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือผมเปลี่ยนคีย์เพื่อ arrange ใหม่นะครับ ให้มันดูมีสีสันมากขึ้น แล้วก็ผมคอรัสให้มันเสียงดังเท่าๆกับลายหลักเพื่อที่จะได้ยินกันชัดเจนนะครับ แต่ผมคิดว่า บางทีบางช่วงบางจุดมันก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป มันก็ไม่จำเป็นจะร้องทุกคำขนาดนั้นนะครับ ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน แล้วก็การคอรัสควรที่จะ support ลายหลักมากกว่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดนะครับ มันน่าจะดีที่สุด ถ้าอันไหนที่มันควรจะดังเท่าๆกันก็ได้นะครับ ให้ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน อันนี้ผมก็แนะนำมาไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้